รสชาติไทยวันนี้จะพาไปร้านหม่าล่าที่จัดจ้านในย่านสายไหม ร้านหม่าล่าอากง ร้านนี้นะเรียกได้เลยว่าเป็นร้านหม่าล่าที่เด็ดมากๆ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ไม้ละ สิบ บาท มีให้เลือกมากมายกว่า สามสิบ อย่าง เผ็ดกลางของที่ร้านเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความเผ็ด original ที่ทุกคนสั่งกัน นอกจากเมนูปิ้งย่างนะที่นี่ก็ยังมีเมนูหม้อไฟหม่าล่า เรียกได้ว่ามีน้ำซุปหม่าล่าและซุปน้ำดำให้เราได้เลือกกันเลย
หม่าล่าอากงนะครับ จัดจ้านย่านสายไหมครับผม
รสชาติไทย
สวัสดีครับกันมสิทธิ์ศรีอภัยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านหม่าล่าอากง ก็ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำเจ้าของร้านนะครับ นี่คือเจ้าของร้านของเรานะครับ ผมล้อเล่นครับไม่ใช่ครับ ร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านหม่าล่าอากง จริงๆแล้วเนี่ยเป็นร้านหม่าล่าร้านหนึ่งที่ดังมากๆในย่านสายไหม เป็นย่านหนึ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักกัน แล้วคนอาจจะไม่ค่อยมา แต่ว่าจริงๆแล้วการเดินทางมาเนี่ยสามารถมาได้ง่ายมาก แล้วก็แถวนี้ก็จะมีที่จอดรถที่เราสามารถที่จะจอดรถได้ด้วย เดี๋ยวผมจะลองพาทุกคนมาชิมกันดีกว่าครับว่าร้านหม่าล่าอากงเนี่ยมีหม่าล่าประเภทไหนบ้าง ซึ่งผมต้องบอกไปก่อนเลยว่า แต่ละอย่างของเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง แล้วร้านของเขานี่มีประวัติยังไงกันบ้าง ที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นสายชอบหม่าล่าเผ็ดๆชาเนี่ยแนะนำครับ ถ้าใครอยู่สายไหมสามารถแวะมาที่นี่ได้เลยครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปลอง
รสชาติไทย
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันแล้วที่ข้างในร้านหม่าล่าอากง และที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับ จริงๆไม่ใช่ข้างหน้าสิข้างๆผมเนี่ยคือพี่เจมส์ครับ พี่เจมส์ก็เป็นเจ้าของร้านของมาร้านหม่าล่าอากงนะครับร้านนี้นี่พี่เจมส์เป็นคนสร้างขึ้นมาเองเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ เป็นสร้างขึ้นมากับ กับแฟนครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ร้านนี้เปิดมาแล้วกี่ปีนะครับ
เปิดมาแล้วเข้าสู่ที่ปีที่ ปีที่ เจ็ด แล้วครับ
ปีที่เจ็ดถ้าพูดตามตรงเลยร้านเราเนี่ยถือเป็นร้านดังย่านสายไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียว <laughs>
<laughs> โอเค โอเค เมื่อกี้ผมลองศึกษามาคร่าวๆร้านเราเนี่ยครับมีขายหม่าล่าทั้งหมดสามแบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีแบบไหนบ้างนะครับ
มีแบบปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
หม่าล่าทั่ง
ไม่หม่าล่าทั่ง
หม่าล่าผัดแห้ง หรือหม่าล่าเซียงกัวครับ
เน้นยังไงครับ แบบรสชาติเผ็ดชาหรือว่า
เอาจริง ๆ ว่าก็ทำตามถูกปากคนไทยนะ ก็คือเผ็ด ชา ครบทุกรสเลย
โอเคทุกอย่างเราทำเราเตรียมมาหมดแล้วเรา
ครับผม ใช่ครับ
survey มาหมดแล้ว
ใช่ครับ
ร้านนี้นี่เปิดถึงกี่โมงนะครับ
ตั้งแต่ ห้าโมงเย็น ถึง ห้าทุ่มครึ่ง ครับ Last order ห้าทุ่มครึ่ง
ถ้าเกิดทานเผ็ดปุ๊บเราก็สามารถทานของหวานต่อได้เหมือนกัน
ได้ครับ พรอเจกต์ใหม่
ของ
พรอเจกต์ใหม่
โอ้เป็นโปรเจกต์ใหม่อ๋อ
<chuckles> ของแฟนผม
ก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเลือกหม่าล่า แล้วเดี๋ยวเลือกวัตถุดิบเพื่อมาลองทานดูนะครับ
ได้ครับ ครับ ตามสบายเลย
ได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ
รสชาติไทย
ใบกุ้ยช่าย ตับไก่เนี่ย fresh มาก เอ็นข้อไก่ สามชั้น คอหมู ปลาไข่ เราหยิบเสร็จแล้ว เราก็จะวางไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพนักงานเขาก็จะทำให้กับเรา เอาเผ็ดกลางนะครับ สำหรับใครที่ทานหม่าล่าหม้อไฟหรือหม่าล่าทั่ง ก็มาตักตรงนี้ได้เลยครับ อุปกรณ์ พร้อม สิ่งที่ก็ขาดไม่ได้อีกเหมือนกัน หมู ถ้าเกิดใครอยากทานหนวดผม นี่เลย อย่าลืมเส้นครับ เสร็จแล้วเราเรายื่นให้พนักงานนะครับ นี่ครับ แล้วก็กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ตามที่เขาติดไว้ราคาค่อนข้างที่จะเป็นธรรมด้วยซ้ำเพราะว่าเราสามารถเลือกดูได้เลย ชอบอะไรไม่ชอบอะไรตักเท่าที่ทานนะครับ
รสชาติไทย
สำหรับหม่าล่าเซียงกัวนะครับเขาจะขายเป็นชุด ซึ่งชุดหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยนะครับ เราจะได้ทั้งหมดนี้เลย ซึ่งเขาจะผัดรวมกันให้ มันก็จะเป็นหม่าล่าผัดแห้งหรือหม่าล่าเซียงกัว ซึ่งจริงๆแล้วเมนูนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหาทานยากแล้ว ยังไงก็ตามเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนั่งรอทานดีกว่า ตอนนี้สั่งน้องไปแล้ว เอาชุดหนึ่งนะครับ
รสชาติไทย
นะตอนนี้ตรงหน้าผมนะครับก็คือหม่าล่าสำหรับอันนี้สำหรับต้นขึ้นช่ายนะครับที่เขาทำมาให้แบบนี้ผมเลือกมาทั้งหมดสองไม้จะตกไม้ละสามสิบห้าบาท เดี๋ยวลองเลยครับ จริงๆมันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่มากๆสำหรับใครที่ไม่เคยทานผักนะ ผมบอกเลยว่าคุณจากคนที่ไม่ทานผักคุณอาจจะลองทานก็ได้ จริงๆมันรสชาติมันอร่อยนะ แต่จริงๆเผ็ดกลางสำหรับผมเนี่ย ไม่ครณามือผมหรอกครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองเป็นตัว
เป็นไม้ก็อย่างละไม้ก็ได้
ปิ้งย่างดู ไม้นี้นะครับอยู่ที่ราคา สิบแปด บาท มันจะเป็นรสชาติที่กรอบนอกนุ่มใน ซึ่งข้างในตับไก่เนี่ยหวานมากๆ ถ้าสมมุติเขาปิ้งไม่เป็นเนี่ยครับ มันออกอาจจะออกมาเละ ผมชอบหม่าล่าที่เป็นหม่าล่าจีนแบบนี้
หม่าล่าแห้ง
หม่าล่าแห้ง ใช่ ลองต่อไปนะครับ คือสามชั้น สามชั้นก็ราคา สิบแปด บาทเหมือนกัน อืม กรอบแบบเคี้ยวกรุบๆเลยอะ สำหรับใครที่เคยเห็นผมทานกากหมูแล้วมันกรอบอะ feel เดียวกันเลย และที่สำคัญมีมันมันหอมมาก ต่อไปนะครับ อันนี้คือเอ็นไก่นะครับ สำหรับใครที่สาย hang out ผมบอกเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่พลาดไม่ได้ ราคาก็อยู่ที่ สิบแปด บาทเท่ากันนะครับ นี่ครับ เอ็นไก่ของเขาเนี่ยจะกรุบๆกรอบๆมากๆ และที่สำคัญคือ รสชาติผมบอกไว้ก่อนนะว่า base ของเขาอะมันจะมีความเผ็ดและมีความหวาน ซึ่งจะค่อนข้างแตกต่างจากที่อื่น
อันนี้คือ
สำหรับเมนูที่ผมทานไปเมื่อกี้ อันนี้นะครับ สำหรับที่สิ่งที่ผมถืออยู่เนี่ย
แปดบาท
คือคอหมูย่าง แต่ว่าเป็นคอหมูย่างหม่าล่า ราคาอยู่ที่ สิบแปด บาท อร่อย อร่อย แล้วก็นุ่มมากๆ แล้วก็ไม่เลี่ยนด้วย ปลาไข่เน้นๆไข่สมชื่อจริงๆ คือ ราคานะครับ อยู่ที่ สิบแปด บาท เราสังเกตนะ ราคาของเขาอะจะค่อนข้างสมเหตุสมผลมากๆ ราคาไม่แพงเกินไปด้วย อร่อยครับ และที่สำคัญพอกัดไปเมื่อกี้ รู้สึกได้เลยว่ามันเริ่มเผ็ดช้าละ ราคามันจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ สิบ บาท แล้วก็ในตู้นะครับที่ผมเลือกเมื่อกี้ถ้าสังเกตนะ มันจะมีเมนูให้เลือกมามากกว่า สามสิบ เมนู นอกเหนือจากนั้นนะครับ บางวันเนี่ยเขาอาจจะมีเมนูพิเศษเข้ามาด้วย อาจจะเป็นเมนูที่หมุนเวียนไปตามฤดูกาล โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองเป็นเมนูต่อไปนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ คือหม่าล่าผัดแห้งหรือหม่าล่าเซียงกวง นี่คือราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เวลาเราสั่งเนี่ยเราจะได้มาชุดหนึ่ง นี่คือปริมาณชุดหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ยเยอะมากๆ จริงๆนี่คือผมทานคนเดียวนี่ก็คิดหนักนะว่าจะทานหมดไหม เวลาเราสั่งมานะครับ มันจะมีครบทุกอย่างเลย เนื้อสัตว์ ผัก เส้น แล้วก็มีพวกเห็ดด้วย คือตัวรสชาติของเขาจะออกเป็นเผ็ดนำ ซึ่งจริงๆแล้วพอมันทำแบบเนี้ย จริงๆผมว่าถ้ามีข้าวสักถ้วยนะ ผมบอกว่าสองคนกินนะอิ่มแน่นอน ตรงหน้าของผมนะครับ อันนี้คือหม่าล่าหม้อไฟ ก็ถ้าเกิดว่าเราสั่ง หรือเราคีบมานะครับ ปริมาณอยู่ที่ประมาณสองขีด เขาก็จะทำเป็นใส่ถ้วยให้ แต่ถ้าเกิดว่าเราสั่งมาแล้วมันอยู่ประมาณเจ็ดขีด ซึ่งเขาก็จะเปลี่ยนมาทำเป็นแบบหม้อไฟให้เลย ซึ่งนี่นะครับคือหน้าตาที่ผมของที่ผมคีบมาเมื่อกี้ หมูสามชั้น คือพอเราวัดเป็นขีดของผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาท ก็ตกขีดละสามสิบห้าครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวน้ำจิ้ม ตัวน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมด สอง แบบ ก็คือน้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มถั่ว ถ้าเกิดเติมอ่ะฟรี แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาเพิ่มอีกถ้วย ยี่สิบ บาท จริงๆแล้วร้านนี้ค่อนข้างครีเอทีฟมากๆนะ เขาจะชี้แจงหมดเลยว่า คุณสามารถทำอะไรได้ คุณสามารถสั่งของแบบไหน ราคาประมาณเท่าไหร่ ซึ่งผมว่าค่อนข้างที่จะแฟร์กับผู้บริโภค สามารถที่จะทานเรื่อยๆได้ แล้วก็สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นสายน้ำจิ้ม ชอบหม่าล่าแบบไม่ไม่จิ้มกับอะไรเลย คุณก็สามารถทานซดกับน้ำซุปได้เลย อร่อยเหมือนกันคือทั้งสองอย่างเนี่ยมันเป็น choice ของคุณ คุณสามารถเลือกที่จะทานได้เลย จริงๆเป็นร้านที่ friendly มากๆเลยนะ บรรยากาศเนี่ยน่านั่งมากๆสำหรับพาเพื่อนมานั่ง hang out มาคุยกันได้ แล้วก็จริงๆเดินทางมาก็ไม่ได้ลำบากด้วยครับ ร้านก็จะเป็น feel outdoor ครับ มีทั้ง indoor กับ outdoor ซึ่งผมว่าบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะดีด้วยนะ จริงๆนั่งตรงเนี้ยไม่ได้ร้อน ร้านเนี่ยถ้าผมนับพัดลมแล้วมีประมาณ แปด ตัว ก็คือบริการลูกค้าขั้นสุดจริงๆ รสชาติทุกอย่างอร่อยมากๆ แล้วก็จริงๆเป็นร้านที่สำหรับผมอ่ะมันเป็นร้านหม่าล่าที่อร่อยมากๆนะ แล้วก็จะยังไงก็ตามวันนี้ผมค่อนข้างที่จะสั่งมาเยอะ ขออนุญาตนั่งช่วยกันทานให้หมดกับทีมงานก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดยังมีเวลาเหลืออยู่ เดี๋ยวจะแอบไปสั่งตัวเฟรนช์ฟรายกับขนมหวานมาลองทานดูครับ รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับรายการรสชาติไทยด้วย แล้วเดี๋ยวพบกันอีกครั้งครับ สวัสดีครับอร่อยนะ สามสิบห้าบาท ตอนนี้วายของร้านนะครับ ให้นึกถึง
อยู่แคมป์นะ
บ้านอากงตอนจัดงานตรุษจีนอะ feel นั้นเลย
แดงหมดทั้งร้าน
แต่ว่าแดงทั้งร้าน แต่ว่า feel น่ารัก เหมือนอากงพาหลานๆมาแคมปิ้ง
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit.